วัสดีท่านผู้ชมอยู่ในหมวดสเปคผู้ชายเลย เรียนเพื่อที่หาผัวจ้ะโอเค แล้วโชคก็พากภาพให้เราจ้ะ มีผู้ชายมาขอคัตโตะ โอ้โหไปติดตมจ้ะมาแล้วไปติดตมจ้ะประวัติมันไม่จางหายค่ะตมมันยึดเฉยฉันร้องโห่ร้องไห้ <laughs> หน้าตาที่อุบาท ของดีเด็ดจ้าแม่ย่าทำเองนั่นก็คือพริกเกาหลีเด้อ มันเหมือนจิ้มแจ่วบ้านเราเลยจ้า และแล้วเขากินยังไงเธอรู้ไหมพริกค่ะ จิ้มเข้าไปแหย่เข้าไปนี่ พริกไม่เน่า พริกเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ ข้างในเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ขอกินหน่อยลูกก่อน ต่อด้วย นี่ก็ ที่เด็ดเกาหลี หูฟังคือแบบ วันนี้ เรา กินเมนูลดหุ่นนะเนี่ย คือแม่ย่าของฉันนะคะ ไม่ซื้อกินจ้ะ โกชูจังก็ทำกินเอง แทงจังก็กินทำกินเอง อะไรก็ทำกินเองไม่ยอมซื้อ เขาบอกว่าซื้อมาไม่อร่อยมันจืด เธอไม่ยายเป็นคนกินเค็ม ไปออกรสเค็มไม่กินหวาน ก็เลยอะไรก็ไม่ถูกปากของเขาอะไรก็จะทำกินเอง ได้แล้วอะไรคือรู้ไหม ก็คือ ฉันอะไรก็ต้องเรียนรู้หมดอะไรก็ต้องทำฝึกทำหมดค่ะ ทุกวันนี้ อะไรก็ทำเป็นหมดนะ แต่ว่าให้ทำเองอ่ะไม่ทำเด้อ ถ้าทำด้วยกันอ่ะโอเคฉันก็ทำได้ อยู่เกาหลีเมื่อก่อนอ่ะปีแรกกินแต่กิมจิเด้อพอหลังๆไม่กินหรอก หลังๆทำอาหารไทยกินเนี่ย อาหารเกาหลีอยู่กับเขาเราก็กินแหละ เวลาอยู่คนเดียวเราไม่กินนะ แต่อันนี้ช่วงเทศกาลทางกิมจิอะนะมันก็ต้องกินอะนะของมันทำใหม่มันก็กินได้นะแต่พอมันอยู่สัก10 วันอ่ะมันจะคายน้ำเริ่มคายน้ำมันจะไม่อร่อยละ เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าเรามาอยู่เกาหลีได้ไงเนอะ เรื่องของเรื่องอ่ะ มีหลายคน รุ่นเดียวกับเราเนี่ยเขาเห็นเราเป็นคนห้าวตัวใหญ่เราเป็นคนตัวใหญ่นะ172เมื่อก่อนอ่ะ วัดไปวัดมาเดี๋ยวนี้170อ่ะ <laughs> แล้วน้ำหนักอ่ะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง มันก็จะอยู่ประมาณ70น้ำหนัก เมื่อก่อนอ่ะผอมตอนไม่มีแฟนอ่ะลดหุ่นเพื่อจะหาแฟนเพราะคนตัวใหญ่ใช่ไหม ผู้ชายมันไม่เอาผู้หญิงตัวใหญ่เว้ย ผู้ชายเป็นสเปคของเขาผู้หญิงขาวๆหมวยๆเอ็กตัวเล็กๆนมใหญ่ๆก้นโตๆเอวเล็กๆเด้ และเราน่ะไม่อยู่ในหมวดสเปคผู้ชายเลย แล้วเราก็ อายุ27แล้ว เราตั้งเป้าไว้27น่ะเราจะแต่งงานละ โอเคมีแฟนคนแรกอกหักไปช่างแม่งมันเดือดไปโหลดไปโหลดฉันจะได้หาคนใหม่ แล้ว คนที่สองเราตั้งใจจะไปหาคนเกาหลีละเราอย่าอยู่เกาหลีเพราะเกาหลีอ่ะมันเงินเดือนมันเยอะเนาะ พอเราอยู่สักพัก ไปสมัครเรียนเมื่อก่อนอ่ะเราเคยมาแล้ว มาเป็นผีกับพี่สาวกับน้ามาด้วยกันพี่สาวกับน้าผ่านแต่เราติดตม.ค่ะเรื่องคือเรื่องเราติดตม.แล้วเราก็เลยกลับบ้านไปทำงานทำโรงงานทำนู่นทำนี่บ้าง แล้วเราตั้งเป้าว่าเราจะต้องหาผัวเกาหลีให้ได้ เริ่มจากเรียนอะไรนะที่เรียนแล้วมาทำงานเกาหลีน่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะเรียนมานั่นน่ะก็เลยไปเรียนตังก็ไม่มีแล้วไปยืมพี่น้องมา ไปเรียนจ้ะไปเรียนเพื่อที่หาผัวจ้ะโอเคแล้วช่วงนั้นก็ทำ ร้านกาแฟบินซูของเกาหลีอ่ะอยู่ที่เซ็นทรัลอ่ะสาขาชั้น4อ่ะ เราก็ทำใช่ไหม แล้วคนต่างชาติมันก็จะมาเราเพื่อที่จะทำร้านอาหารเกาหลีร้านบินซูน่ะก็คือร้านเกาหลีนะแล้วน้ำแข็งใสเกาหลีอ่ะ แล้วเพื่อที่จะเจอคนเกาหลีฝึกพูดภาษาเกาหลีเนี่ยผู้จัดการร้านก็มีเป็นผีอยู่เกาหลีได้17 ปีโดนจับกลับไป แล้ว เขาก็เลยไปสมัครเป็นผู้จัดการแล้วก็เลยคุยกับเจ้าของร้านเป็นภาษาเกาหลีนะแล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ไปทำสัก2 เดือน ไม่ได้ภาษาสักเฮเอเลยจ้ะพูดแต่ภาษาไทยสวัสดีค่ะเรื่องเมนูที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ คือเป็นเลือกที่หน้าเคาน์เตอร์จ่ายตังเคาน์เตอร์นะ แล้วก็เดี๋ยวกดกริ่งแล้วลูกค้าก็ไปรับไปเองนะเรามีหน้าที่แค่รับออเดอร์บ้างบางครั้งก็ไปเก็บโต๊ะบ้างเก็บโต๊ะไม่ทันเขาก็แบ่งเวรกันนะ แล้ว โชคก็พากภาพให้เราจ้ะ มีผู้ชายมาขอคัตโตะ คือด้วยความสื่อสารไม่รู้เรื่อง แล้วขอคัตโตะไป เพื่อที่เราจะแบบว่าขอคัตโตะ Facebook แล้วก็ add ไปแล้วเราก็พิมพ์ภาษาแล้วเราไปส่งไปให้เขาเขาก็ส่งมาให้เราอะไรเงี้ยสื่อสารกันนะ แล้วพอเขาก็ไม่มีเฟซเขาก็พยายามมากเลยนะเขาเกาหลีมันจะมีคัตโตะใช่ไหมเขาก็พยายามสมัครเฟซมาใหม่เว้ยเพื่อที่จะ add กับเราคุยกับเราให้ได้ คุย แล้วก็ตอนนั้นก็หลายคนมากแล้วก็พยายามแบบว่าหาคนใกล้เคียงคัตโตะไปโหลดคัตโตะของเกาหลีมาเพื่อที่หาผู้ชายอะนะ ก็คุย 3-4 คนจ้ะ คุยไปคุยมา เลือกได้เวลาเลือกละ มันก็มีหลายคนก็ชวนเรามาเกาหลี แต่เขาไม่รู้ว่า เราเคยติดตมไง แล้ว มีหนึ่งคนบอกมันจะซื้อตั๋วให้เราไม่ซื้อ มีหนึ่งคนบอกโอนเงินให้เราไม่โอนตัดคัดออก แล้วมีผัวของเราเนี่ย บอกว่าเราก็เลยไปเรียนเพิ่มคุยไม่รู้เรื่องเรื่องของเรื่องเราคุยไม่รู้เรื่อง แล้วก็เลยไป เรียนชั่วโมงละ200ชั่วโมงละ200วันหนึ่งสอน2 ชั่วโมง แล้ว คอร์สหนึ่งมี21 ชั่วโมงแล้วก็ลงทะเบียนประมาณ 7,000 กว่าเท่าไหร่นี่แหละ ไปเรียนนะ เพื่อจะคุยกับหาผัวให้ได้ไปเรียนพิเศษเว้ยเฮ้ยสู้เว้ย แล้วเราก็เรียนใกล้หมดคอร์สแล้วเราก็บอก เราคุยหลายคนนะเราก็บอกคนที่ล่าสุดของผัวเรานะ ว่าเราอะ จะหมดคอร์สแล้วนะเรียนคอร์สต่อไปต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้นะ เขาก็เลยโอเคเอาบัญชีมาแง่แล้วก็ไม่รู้แหละว่ามันโอนได้ไหมน่ะ มีหนึ่งคนอ่ะหนอจะโอนเงินให้เราอ่ะ อะไรนะ ซื้อตั๋วไปเกาหลีแต่มันบอกว่าโอนไม่ได้ แล้วพอคนนี้เราก็เลยไม่คาดหวังนะ แล้วก็ให้หมายเลขบัญชีไปมีวันหนึ่งเขาบอกให้เราไปเช็คเงินได้เลยว่ะ เช็คเข้า 15,000 เว้ย โอ้โห คนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะ อะแล้วก็พอเขาโอนมาปุ๊บเลยไม่ได้จ่ายเรียนนะใกล้สิ้นปีละ เขาบอกเขาจะบินไปที่ไทยไปหาเรา ผลสุดท้ายเขาก็เลยคิดว่า ไม่ไปดีกว่าพาเรามาดูเกาหลีก่อนว่าเข้ากันได้ไหม อยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ซื้อตั๋วไว้ แน่นอนมากผัวเรา ไปสามีปัจจุบันนะแน่นอนมากซื้อตั๋วให้เราเราก็ไม่บอกว่าเราเคยติดตมอะไรนะ แน่นอนมากแล้วก็กลัวมากหัวใจตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้วเสร็จ โอ้โหไปติดตมจ้ามาแล้วไปติดตมจ้า ประวัติมันไม่จางหายค่ะตมมันยึดเฉยฉันร้องโห่ร้องไห้ <laughs> หน้าตานี่อุบาทมาก ฉันก็บอกว่าฉันมาเที่ยว ฉันมีแฟนแล้วก็เอาคัตโตะที่เราโทรคุยกับสามีให้เขาฟัง โอ้โห แล้วก็ร้องโหร้องไห้โทรไปหาน้องสาว เพราะว่าเรามาอะไรไม่บอกใครเลยนอกจากน้องสาว โทรไปบอกน้องสาวว่าเราติดตม.อีกแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนอันนี้มาทำงานก็ติดตม.ไง ก็เลยร้องโหร้องไห้เสียใจมาก ผลสุดท้ายผัวเราก็เลยคุยกับเขารู้เรื่อง เขาก็เลยปล่อยเราออกมา เรารีบแต่งหน้าเลยจ้า จะไปเจอผู้ชาย ตายแล้วหน้าแบบหวานมากเลย แล้วก็รีบไปแต่งหน้าไม่รู้แหละทามั่วซั่วแล้วก็ออกมา เขาก็รอเราไปชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะติดตม.เขาไม่ยอมปล่อยเราออกนะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเด้อหมดแล้วเวลา